พร้อมครับไม่พร้อมครับเต็มครับพร้อมครับห้าสี่สามสองสวัสดีครับผมมีอะไรเหลือครับคัทก่อน ประโยคนี้หนูต้องเป็นคนถามใช่ไหมใครเป็นคนถามก็ะตั้งวันนะครับราถึงสถานที่พูดก่อนเนี่ยพี่ผมไม่ได้พูดแล้วก็มายืมเปนตัวประกอบไปเฉยเลยพี่พูดอันนี้เดี๋ยวผมพูดอันนั้นีพมาทั้งดอกอ่ะพอผมเยอะเกินไปไงเยอะเกินไปนเนใช่พูดเยอะเกินพูดเยอะเกินเลยก็แว่าแล้วแล้วเ้ว่าตอนแล้วแล้วเป็นแล้วแล้วคือจบยัดลองพูดสิลองพูดลองพูดสิไม่ใชพ่อ เอออันนี้มันอันนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เราทํานะการใช้ชีวิตในสถาบันแห่งนี้ของท่านให้ยกอะไรว่าไปแล้วก็อย่างนี้นะคะอย่างนั้นหรือว่าหรือว่าจะเป็นแบบข้าเลยข้าจากที่เราได้ติดตามการดำเนินชีวิตของท่านประหลัดเทศบาลที่ได้เข้าร่วมแาร่รุ่งจัดจ้านนายกหรอเออท่านนายกอย่างนี้อย่างนี้ในช่วงระยะเวลาของการฝึกอบรม ว่าท่านหายไปผ่านพู่าทมาห้ี่เอามเาเอามาดูใหม่ดิมาดูใหม่ดทางท้องถิ่นทั่วไทยผ่านทางช่อง <c oughs> าไทยชนิดนิดอยังไม่ต้อัดครับนึกได้ว่านึกได้พูดต่อได้เลยมหหาไทยชนแนลได้ใหม่ในรุ่นต่อไปสวัสดีครับดีคสวัสดีคะ่ะ

3,2,1ตอวนองเนไปลนยะตรคับวล้งาไมาัรนเลยครับ3,2,1ตอวหนองัวรูหน้าพี่ขอบคุณยินดีอเค